ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์มุ่นกิยพันธ์นะครับ แต่ว่าซุ้มเสียงก็ เป็นไปตามสภาพ คำว่าสภาพหมายความว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย นะเรื่องของการเป็นไข้หวัดเป็นโควิดเป็นอะไรนี่ ดูเหมือนว่าจะเป็นของคู่กัน สำหรับผู้สูงอายุ ทิดบ้วนบางประมาก็ทำงานรับใช้ท่านมาตั้งแต่ในวัยเด็ก นะวัยเด็กเด็กละอ่อนและวัยรุ่น10 กว่าขวบ นะครับ18 19นะครับ แล้วก็ทำงานมาโดยตลอดนะอ้าวก็จะ ไม่พูดอะไรนำรายการเยอะนัก จะเข้าเรื่องเข้าราวเนื่องจากว่า เวลานี้ราคายางพาราเนี่ยแพงมาก นะฮะ ก็ไม่ได้มากอะแพงอะเรียกว่าแพงขึ้นแล้ว นะครับเพราะมันเคยมากกว่านี้ นะแต่ว่าราคายางมีราคา พอยางพารามีราคาเนี่ย ก็เริ่มมีคน มาถามผม ว่าให้ช่วยพูดเรื่องยางพาราให้ฟังหน่อย นะผมก็เลยมานึกบอกความจริง เรื่องของการปลูกยางพารานั้น ทิดบ้วนบางประมาได้ทำวิดีทัศน์ เป็นพรีเซนเตอร์ ให้กับหน่วยงานราชการมาเยอะ นะฮะเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับ ก็เคยสมัยนั้นที่ยางก็ยังไม่รวมกันนะ ยางเขายังแยกกันอยู่ก็คือ ฝ่ายวิชาการก็อยู่ที่ สถาบันวิจัยยาง กรมวิชาการเกษตร นะฮะแล้วก็มี องค์การสงเคราะห์การทำสวนยาง นะครับแล้วก็ องค์การสวนยางอะไรต่างๆเนี่ยหรือหลายหน่วยงานว่างั้นเถอะ นะครับก็ตอนหลังนี้เข้ามารวมกันแล้ว นะครับ เป็น หน่วยงานยางพาราเป็นหน่วยเดียวเลย ในยุคที่ กรมวิชาการเกษตรมีสถาบันวิจัยยางเนี่ย ผมก็ได้ไปช่วยงานอยู่หลายปีนะ ปีหนึ่งนั้นผมทำ วิดีโอเป็นเรื่องสั้นๆ ตอนนั้นใช้ชื่อเรื่องว่า ยางเพื่อชีวิต นะฮะ ต่อมาก็ใช้คำว่า คลินิกยาง นะครับก็ไปสัมภาษณ์ นักวิชาการยางที่เขาทำงานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องพันธุ์เรื่องการดูแลรักษา การกรีดการแปรรูปอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะทั่วประเทศ แล้วเวลามีงานเขาก็จะเอา วิดีทัศน์เหล่านี้ ไปฉายให้ท่านดูท่านก็ลองไปหาโอกาสดูนะฮะว่า จะมีโอกาสได้ดูไหมเดี๋ยวนี้เขายังใช้เผยแพร่อยู่หรือเปล่า นั่นเป็นเรื่องในอดีต และในอดีตเนี่ยผมก็ได้เป็นตัวแทนในการ แจกเอกสาร เรื่องการปลูกยางพาราให้กับเกษตรกรจำนวนเยอะแยะมากมายนะฮะอ้าวอันนี้ก็เกริ่นนำพี่น้องครับ วันนี้เขาเป็นการยางแห่งประเทศไทย ที่จริงท่านมีปัญหาอะไรเนี่ยท่านก็ติดต่อเลย นะการยางแห่งประเทศไทย นะครับ แต่ว่าที่ทิดบ้วนบางกมาจะแนะนำนี่ก็เป็นเชิงวิชาการว่า ถ้าเผื่อใครที่ปลูกยางแล้วก็ลองทบทวนดูซิ ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันตรงกับหลักการไหม หรือใครที่ยังไม่ได้ลงมือปลูก คิดจะปลูก นะครับ ก็ ลงมือได้ อย่างน้อยที่สุดคนมีพื้นที่ว่างเปล่า กลัวเขาจะเก็บภาษี นะฮะปลูกยางพาราไว้นะ ไอ้ยางพาราแต่ละต้นเนี่ย มันก็เป็นเสมือน ตู้ ATM ตู้ ATM ที่ว่าหมายความว่า เราธรรมดาไปกดเงินจากตู้ ATM ถ้าคนทั่วไปก็ไปกรีดยาง นะฮะก็จะได้เงินออกมา หรือปลูกไป วันหนึ่ง นะฮะต้นไม้ใหญ่โตแล้วแล้วโค่นยาง ออกมา แล้วก็เอาไม้ไปขาย เดี๋ยวนี้เขาก็ทำเฟอร์นิเจอร์ตุ๊กตุนตุ๊กตาของเด็กเล่น จากไม้ยางพาราเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นเรื่องที่ น่าปลูกนะครับ คราวนี้ ถ้าจะปลูกที่มันควรจะเป็นยังไงครับ ท่านต้องจำไว้ว่าสภาพพื้นที่ การปลูกยางเนี่ย ถ้าเป็นพื้นราบก็โอเค หรือ ถ้ามีความลาดเอียง นะ ต่ำกว่า 35 องศา นะครับ ต่ำกว่า 35 องศานะครับ อันนี้ ก็ พิจารณาในการปลูกได้ นะแต่ถ้าเอียง ความลาดเอียงมันเกิน 35 องศาแล้วไม่เอาแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าไอ้พูดถึงความลาดเอียงนั้น แม้ว่าจะต่ำกว่า 35 องศา แต่ถ้ามันเกิน 15 องศา อันนี้ ท่านต้องปลูกยางแบบขั้นบันได คำว่าขั้นบันไดก็หมายความว่าเราก็ต้องปาดดินเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นไป นะครับและในเวลาเดียวกันก็ต้องปลูกพืช คลุมดิน เพื่ออะไร เพื่อจะได้ป้องกัน การชะล้างหน้าดิน ไม่งั้นเวลาน้ำมันไหลลงมามันชะล้างหน้าดิน ความอุดมสมบูรณ์ของดิน มันก็ สูญหายไปหมด นะฮะสูญหายไปหมดแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็เกิด การชะล้างพังทลายเพราะยางมันต้นใหญ่ ก็อาจจะล้มคลืนกันลงมาอย่างนั้น นะนี่เป็นปัจจัยข้อแรกคือเรื่องการเลือกสภาพพื้นที่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้องไม่เป็นแหล่งที่มีน้ำท่วมขังครับ น้ำท่วมไม่ได้ ยางพารานี่น้ำท่วมไม่อยู่ด้วย นะฮะและ เป็นพื้นที่ที่มีระดับความสูง จากระดับน้ำทะเลไม่เกิน600 เมตร แปลว่าถ้าเป็นที่ภูเขาสูงเกินไปนั้น ก็ ไม่ชอบ นะครับไม่ชอบ สภาพภูมิอากาศโดยทั่วๆไปนั้น ถ้าได้ปริมาณน้ำฝน ก็ควรจะไม่ต่ำกว่า 1,250 มิลลิเมตรต่อปีอันนี้ถ้าพูดถึงว่า เราอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวนะ แต่ถ้ามีแหล่งน้ำอื่นช่วยก็โอเค เพราะฉะนั้นถ้าฝนตก เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ120ถึง150วันก็ปลูกได้ แต่ว่า เราก็ อาศัยแหล่งน้ำ นะครับแหล่งน้ำที่ว่า ก็คือ บางคนปลูก โดยอาศัยน้ำฝนก็ต้องเข้าเกณฑ์อย่างที่ว่า ลองไปถามอุตุดูสิแถวบ้านเรา น้ำฝนเฉลี่ย มันได้ 1,250 มิลลิเมตรต่อปีไหม หรือว่าเราประมาณว่า ใน1ปี 365 วันเนี่ย มันมีฝนตก มาให้เราสัก 120 วันถึง 150 วันไหม นะครับและถ้ามีแหล่งน้ำ เราให้น้ำ ในช่วงฤดูแล้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปีแรก ที่ทำการปลูกยางพารา นะครับ สำคัญครับแต่ก่อนเนี่ยเราไปเชื่อกันว่า ยางพาราปลูกได้เฉพาะภาคใต้ เพราะว่าฝนชุกมีฝนอะไรเนี่ยนะ เราไปคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้น แหล่งปลูกยางเดิมเนี่ยก็จะมี ภาคใต้ นะฮะฉะเชิงเทรา แล้วก็ระยอง นะครับก็จะมีเขตปลูกยางพาราทางภาคตะวันออกกับ ภาคกลางก็ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราก็ถืออยู่ภาคตะวันออกแล้ว นะครับ ภาคกลางนะครับ ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านชาญชัยปทุมมาลักษณ์ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ท่านเคยเอายางพาราเนี่ย มาปลูกไว้ ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน บอกว่า จะเป็นยางพาราต้นแรก ปลูกที่นครปฐมของภาคกลาง นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ยังอยู่ แต่ว่าผู้คนในมหาลัยก็จะไม่รู้หรอกว่า อันนี้คือต้นยางพาราที่เราเคยทำพิธีปลูกกันไว้ นะครับและต่อมาเราก็เริ่มมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกยางพาราในภาคอีสาน จะเป็นบุรีรัมย์ อุบลราชธานีบึงกาฬ แล้วก็อีก หลายๆจังหวัดซึ่งทิดบ้วนบางปลามาก็เคยตะเวนไปเยี่ยมเยียนสวนยางพาราเหล่านั้น นะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าในรายละเอียดนี้เยอะ เอาเป็นว่า ช่วงนี้เรารู้เรื่องว่า สภาพ พื้นที่ควรจะเป็นยังไงและสภาพภูมิอากาศควรจะเป็นยังไงแหล่งน้ำ ต้องประมาณไหนอย่างไรซึ่งเราจะได้คุยกันเรื่องของเรื่องดินเรื่องพันยางอะไรกันต่อไปนะครับก็โปรดติดตามนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร